สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TYNBYA Theater
เย้ ไม่เจอกันนานเลยครับ
ครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่เตียว
วันนี้เราก็จะมีภารกิจเนาะ
ใช่
ไปดู Pop-up Store รายการที่เรากำลังติดอยู่ตอนนี้นั่นเอง
รายการ
789 Survivor
ฝันที่วาดไว้มันยังชัดทุกอย่าง
เป็นรายการของพี่ยงเนาะยงทรงยศใช่
ใช่ใช่เอาจริงๆตอนแรกอะเราคุยกันด้วยว่าจะ react รายการนี้ไหม
อ๋อใช่
แต่ว่า เราอะดูกันไปไกลแล้ว
ใช่แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้เราเหมือนเวลาไม่ตรงกันเท่าไหร่ที่จะมา
เออไม่ตรงเลยช่วงเนี้ย
ใช่ แต่วันนี้ก็ น้องๆเขามีเหมือนเป็น Pop-up store เนาะจัดที่สยามเซ็น
ใช่ ซึ่งเราจะพลาดได้ไง
ใช่
<laughs>
ความเป็นหม่ามีของพวกเราจะพลาดได้อย่างไรที่จะไปดูงานที่เกี่ยวกับน้อง
ใช่ใช่ก็คืออยากรู้ว่าจะมีอะไรขายบ้างเนาะ
ๆ ใช่เลย
แต่
ก็
เท่าที่ดูมา มันแบบว่าเขาเรียกไงในเว็บที่มันให้มี pre-order เนาะก็คือของอ่ะน่ารักมาก
จริงแต่มีหลายอย่างโซเอาไปแล้วด้วยนะ
ใช่ก็เลยจะไปดูของจริงวันเนี้ยว่าที่ Pop-up Store อะของตัวจริงมันจะเป็นยังไงเนาะ
เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยครับ
ครับไปกันเลย
จะถึงแล้ว ข้างหน้าเมื่อกี้เราเดินผ่านบิวกินมาด้วยเนาะ
ใช่
บังเอิญว่า ทางลง
เฮ้ยแต่คนเยอะมากเลยนะ
อ๋อเรามาผิดฝั่งทางลงอยู่นู่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับ เป็นไงมั่งถึงหน้างานแล้ว
<laughs> ทำตัวไม่ถูกอ่ะ
<laughs> อยากถ่ายรูปนะแต่เขินดูทรงเลย
ใช่ใช่เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนมาดูใครครับวันนี้ ฮะ
นี่ไง
มาดูใคร โฉมหน้ามาหมี มาหมีใครครับ
ซีโผย
ไม่บอกนะว่าใครแต่น้องใส่เสื้อสีโขย ถ่ายไหมถ่ายไหม
อยากถ่ายอะแต่ไม่กล้า
อยากถ่ายนะ ความหมาหมีของคนเรานะครับ เข้าไปข้างในไหม
เข้าทางไหนอะทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าอยู่ไหน
ข้างใน โอ้ หน้า KFC นอกจากป้ายน้องๆที่เป็นรายบุคคล แล้วก็ภาพรวม 24 คน แล้วก็จะมีตู้สติกเกอร์เนาะอยู่ข้างใน
ใช่แต่ตู้สติกเกอร์คือแถวยาวมาก
ยาวมาก อยู่ข้างในแล้วเป็นไงบ้างพี่ติ๊ก อ้าวนี่ลูฟิกที่น้องๆโผล่มา
ใช่ พี่ตี้อยู่ข้างในนี้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะมีซ่อนอยู่ นี่เดี๋ยวพาไปดูตู้สติกเกอร์
ใส่รูปสติกเกอร์
อ๋อถ้าถ่ายสติกเกอร์แล้วจะได้รางวัลเหรอ
อ๋อไม่ทุกการซื้อสินค้า ครบ 2,000 บาท
ทุก 2,000 นะทุกคน
โอ้ยแต่ว่า10 สิทธิ์เองนะต่อวัน
เป็น digital sign นะ มาร่วมสนุกกันได้ 2,000 บาทต่อ1ใบเสร็จ ผ้าปิดตาน่ารักมาก
นี่ชอบรองเท้า
ลองใส่ไหม
เดี๋ยว
ใส่ปิดตาหรือว่า น้องโนเนม เราจะไม่บอกว่าเมนเราคือใครแต่ถ่ายรูปให้หน่อย ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่มีบอกอ่ะ
ผ้าห่มน่ารักมากเลย น้องชู2 นิ้วด้วยนะ ความเศร้าของวันนี้ก็คือ น้องหมดแล้ว ก็ อยากให้ทำออกมาอีกนะ รอลุ้นกันต่อไป
ดูนะคะ
ทั่วแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน บรรยากาศภายในงาน ภาพรวมคนเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
หน้าเรากำลังเปลี่ยนสีนะครับ
เพราะว่ามาในงานก็คือน้ำเงินเหลือง
ใช่เป็นธีมของรายการไม่รู้ว่าจงใจหรือเปล่าแต่ น้ำเงิน สาแก่ใจมาก จริงๆมีตู้สติกเกอร์ด้วยอยากถ่ายมากแต่คนเยอะมาก
แถวยาวมาก
ใช่อาจจะต้องมาเร็วหน่อยแล้วก็มีเวลาต่อแถวนิดนึงเนาะ ก็น่าจะเป็น Exclusive นะน่าจะมีแค่ที่นี่ แต่ที่แน่ๆคือของน่ารักทุกคนแล้วก็น้องๆน่ารักทุกคนนะทุกคน
ใช่
น่ารักทุกคนเน้นว่าน่ารักมาก ก่อนจากกันไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย